ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจมาจากการทานอาหารประเภทไขมันสูง ทำให้ภาวะไขมันในเลือดสูงจนเกิดปัญหาเส้นเลือดตีบตัน หัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน นอกจากนั้นโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง การสูบบุหรี่ ก็ล้วนมีส่วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้เช่นกัน การขยายบริการด้านโรคหัวใจไปสู่โรงพยาบาลในระดับจังหวัด จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาสะดวกและรวดเร็วขึ้น เช่นที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นศูนย์โรคหัวใจที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจโดยเฉพาะ คอยดูแลรักษาและให้คำแนะนำกับผู้ป่วย พร้อมทั้งมีการนัดหมายการรักษาและติดตามเยี่ยมผู้ป่วยทางโทรศัพท์หลังรักษาแล้วเป็นระยะ รวมทั้งส่งต่อการดูแลให้กับโรงพยาบาลชุมชนแม้การรักษาจะทำได้สะดวกมากขึ้น แต่การป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายและควรทำมากกว่าค่ะ